สนับสนุนโดย รถกระบะมิตซูบิชิไทรทันเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ บาร์บีคิวพลาซ่า น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลค์
ถ้าคุณมีไฟเนี่ยคุณต้องมารายการนี้เลยครับผม
ถ้าไม่มีความสุข ฉันจะไม่ร้องเพลงอีก
ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตาม ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เนี่ยก็เป็นโอกาสแรกแล้วก็อยากลองทำให้เต็มที่ดู
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ผ่านมาแล้วสำหรับเพลงแรกของเราอย่ามโน ตอนนี้นักร้อง 3 ท่านที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยที่สุด และกำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือ คุณการ์ตูน คุณพศและคุณนุชครับ กรรมการของผมสามารถที่จะเก็บไว้ได้เพียงแค่ 2 พี่เจพี่ใหม่จะเก็บใครไว้ครับ
อ่ะขอพูดถึงน้องนุชกับน้องการ์ตูนนิดนึงก่อน คือเป็นผู้หญิงเนี่ยจริง ๆ แล้วกับบทเพลงเมื่อกี้ค่อนข้างได้เปรียบ แล้วทั้งคู่ก็ร้องดีอาจจะมีบางคนที่แบบว่ามีเก็บรายละเอียดไม่ค่อยดีนิดๆตรงปลายหางมันนั้นก็อย่างที่บอกนะคะต้องเจ๋งต้องดีต้องครบเครื่อง ก็เลยรู้สึกว่าทั้งนุชและการ์ตูนมีจุดอ่อนอยู่ พี่ขอเก็บ น้องนุชค่ะ
ยินดีด้วยครับ คุณนุชคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 2 แล้วล่ะ ก็หน้าที่หนักตกอยู่ที่เจและเช่นเคยนะครับ คุณพศคุณการ์ตูนเก็บได้1คน
น้องการ์ตูนนะครับก็ เสียงน้ำเสียงดี หวานนิ่มแบบใช่เลย และทรงนี้จะต้องร้องเพลงได้หลายแนวอยู่พอสมควร ส่วนคุณพจน์เมื่อกี้ก็ใส่เต็มมาถึงก็ยัดใส่เลย ผมทราบดีว่า เทคนิคอะไรต่างๆ คงระดับชั้นสูงทีเดียวนะฮะสองท่านนี้ลำบากใจเจตลินมาก ผมฝืนความรู้สึกตัวเองว่า ผมอยากเห็นคุณการ์ตูนเนี่ยร้องเพลงในแนวอื่น ผมเชื่อมั่นว่าเขามีอะไรบางอย่าง ผมเก็บคุณการ์ตูนไว้ครับ
ยินดีด้วยครับ นั่นก็หมายความว่าในช่วงนี้ คุณพศขอแสดงความเสียใจด้วย คุณจะไม่ได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ คุณผู้ชมครับ จาก 7 ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 6 นะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ ที่อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ทำความรู้จักกับนักร้องทั้ง 6 ท่านของเราให้มากขึ้น เชิญชมครับ
ครับก็ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ คณะมนุษยศาสตร์เอกดนตรีสากลครับผมก็ได้มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงโอเปร่าเกี่ยวกับภาษาเยอรมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเวทีนี้เป็นเวทีใหม่นะครับแล้วพอลองดูจาก VTR ต่างๆ แล้วก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่สนใจครับแล้วก็น่าลองดีครับ
ถึงอายุจะขึ้นเลข 3 แล้ว แต่หน้านุชสตาร์ไว้ที่ 20 ต้นๆค่ะ มาประกวดครั้งนี้น้องๆ หลายๆ คนก็บอกว่าเฮ้ยพี่หน้าเด็กกว่าหนูอีกอะพี่ทำได้ยังไงอะเราต้องดูแลผิวพรรณของเราโดยเฉพาะหน้าสำหรับความสวยและการร้องเพลงสำหรับผู้หญิงเราแล้วรอไม่ได้ทั้งคู่ค่ะ ผู้หญิงทุกคนเมื่อเรามีความมั่นใจเราจะส่องประกายออกมาค่ะ ความสวยของนุชนะคะ ก็เหมือนกับความฝันรอไม่ได้ทั้งคู่ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กก็แบบชอบร้องเพลงแบบฟังแล้วก็ร้องเวลาไปโรงเรียนนั่งบนรถก็ร้องตลอดตลอดนะคะ มันก็ฝึกมาด้วยตัวเองตลอดตลอด ก็อยากทดสอบความสามารถของตัวเองอะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเวทีประกวดร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วเขาก็บอกว่าร้องเก่งแล้วก็คงร้องเก่งมั้งเราเลยมา
เรื่องราวน่าสนใจมากนะครับ ผ่านมาแล้ว 3 ยังเหลืออีก 3 ท่านนะครับ ลองชมกันดูครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ตั้งแต่จำความได้ก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลย เรียกว่าการร้องเพลงเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวตนได้ดีที่สุดแล้วค่ะตูนคิดว่าเวที Keep Your Light Shining เป็นรายการที่ให้โอกาสคนนะคะ เหมือนชีวิตเรามันจะมีโอกาสดีๆมาไม่กี่ครั้ง แล้วเราควรจะคว้าโอกาสนั้นให้ดีที่สุด เจออะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเจอ ก็เรียกว่าเป็นโอกาสแรกแล้วก็อยากลองทำให้เต็มที่ดู
กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ มีอาชีพก็คือเล่นดนตรีกลางคืนนะครับ ตำแหน่งกีตาร์ครับผมก็ร้องด้วย คอนเซปต์รายการก็คือ Keep Your Light Shining Thailand นะฮะ ก็คือถ้าคุณมีไฟเนี่ยคุณต้องมารายการนี้เลย ไฟแห่งความฝันนะไฟแห่งความรักรักในเสียงดนตรี รักในเสียงเพลงนะฮะ ผมคิดว่าทุกคนมีตรงนี้และผมก็เช่นกัน ผมก็เลยอยากมาลองดูครับผม
ตอนปัจจุบันเป็นนักร้องอาชีพครับร้องกลางคืนแล้วก็แนวทั่วไปครับที่เริ่มมาประกวดที่เวทีนี้เพราะว่าเวทีนี้ให้โอกาสกับคนที่มีอายุเลยเกณฑ์ที่จะไปประกวดร้องเพลงรายการอื่นๆแล้วครับแต่ยังให้โอกาสคนที่มีอายุอย่างผมอยู่เลยลองมาดูสักตั้งหนึ่ง
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่โจทย์เพลงที่ 2 ในช่วงร้องสู้ไฟ และเพลงนั้นก็คือ อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ดีเจพี่ใหม่ใครเริ่มก่อนดีครับ
เป็นเพลงผู้หญิงสองเพลงติดแล้ว
เป็นเพลงผู้หญิงนะคะ
สุดเลย
เราก็ควรให้ผู้หญิงหน่อยไหม
จัดไปเลย
วันนี้นิวจิ๋วเข้ามาขนาดนี้นะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ชิว
ค่ะ ก็เชิญน้องนุชก่อนเลยละกันนะ
โอเค
ขอให้โชคดีคุณนนท์เวลา 30 วินาทีของคุณ เริ่มครับ
เราเป็นผู้ชายแค่ได้ยินชื่อเพลงก็คิดหนักแล้วครับ
มันมีท่อนที่ยากแล้วก็ท่อนที่ต้องใส่ใจกับมันเยอะมากเหมือนกัน
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ร้องสู้ไฟ
แล้วฉันจะช่วยอะไร จะช่วยยังไงหรือเธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอ เธอเลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจำเป็น เมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน ช่วยเธอยังไง
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขา ก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายเหงาให้ใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ปิดเบอร์
เห็นฉันว่ามีตัวตนเมื่อไม่มีคนข้างกาย เห็นฉันเป็นตัวอะไร ที่ไม่ให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดพร่ำบรรยายความคิดที่เธอมีต่อเขา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน อยู่ฟังทำไม
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ปิดเบอร์
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขา ก็โทรหาเขาเลยดีก็ไม่ อย่าเอาความเหงาเธอมาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาให้เธอ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ปิด
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆเลยผิดเบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดเบอร์
วิทยายุทธแกร่งกล้าทั้งนั้นนะครับ แล้วก็สนุกมากร้องได้ดีกันมาก แต่กติกาคือกติกา และตอนนี้คนที่กำลังยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือ คุณนุชครับ ผมจะหาอีกสองท่านนะครับ ที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยรองลงมา เขาสองท่านนั้นก็คือ คุณนัทและคุณโอม กรรมการผมเก็บได้เพียงแค่2 1ท่านต้องกลับบ้านไปในช่วงนี้เลย พี่ใหม่พี่เจ คุณจะเก็บใครครับ
ก็ เมื่อกี้นะอย่างน้องนุชกับน้องโอมก็มีช่วงปิ้นๆหลุดๆนะพอสุดท้ายแล้วก็ต้องมีคนเหลือแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ ขอเลือกเก็บ นัทครับ
ยินดีนะครับ คุณนัทคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ พี่เจหน้าที่หนักอีกแล้วนะครับต้องเป็นคนชี้ชะตาครับ ระหว่างคุณโอมและคุณนุช
สองท่านนี้เนี่ยเมื่อกี้แต่ละคนก็มีส่วนที่ด้อยกับเพลงเมื่อสักครู่นี้ อย่างคุณนุชก็มีอย่างที่ใหม่บอกว่ามันจะมีหลุดปิ้นนะโน้ตเละอะไรตรงพยายาม
คว้ากลับมาอะไรล้วงกลับมา
คว้ากลับมาให้ได้นะฮะ ส่วนคุณโอมเมื่อกี้ก็น่าเห็นใจในมุมของว่าเพลงนี้เป็นเพลงผู้หญิงอะนะแล้วเราผู้ชายต้องมาร้องก็ร้องมาแบบเสียงต่ำมาเลย แต่ก็พยายามดิ้นเอาตัวรอดสุดท้ายมาจบกูไม่รู้ท่าไหนไม่รู้แต่จบหล่อโคตรๆเลย เอาเป็นว่าสองท่านนี้สูสีมากเลย แต่ว่าผมตัดสินใจนะครับ ผมขอเก็บ เครียดมาก เก็บโอมไว้ครับโอมโอม
ยินดีนะครับ คุณโอมคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปนะครับ นั่นหมายความว่าคุณนุชคุณหมดโอกาสที่จะได้ร้องสู้ไฟเสียใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศในห้องส่งของเราครับมันจะร้อนขึ้นทุกทุกวินาทีครับ ช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อที่นี่ ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand